นั้นนะครับ แต่ว่าความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่คู่กับของคนไทยของเรามาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นความเชื่อที่ว่าคำพูดที่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่สามารถใช้ได้จริงในทุกวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่คือคำตอบของหมายเลข ยี่สิบ ค่ะ
ขอบพระคุณครับ ไปกันต่อที่ท่านต่อไปครับ เรียนเชิญหมายเลข ยี่สิบสอง ครับ แต่ละคนบริหารจัดการเวลาได้ดีมากวันนี้
ใช่แล้วค่ะ ทุกคนไหวพริบปฏิภาณข้อมูลดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ
แน่น
ได้หมายเลขอะไรคะ สิบสี่ ค่ะ
มาสำหรับหมายเลข ยี่สิบสอง นะครับคำถามของคุณนะครับ ฟังดีๆนะ คุณมีความเข้าใจอย่างไร เกี่ยวกับจำนวนเศียรของพญานาคที่แตกต่างกันออกไป อีกครั้งนะครับ คุณมีความเข้าใจอย่างไร เกี่ยวกับจำนวนเศียรของพญานาคที่แตกต่างกันออกไป หมายเลข ยี่สิบสอง ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับ จากที่ผมได้ศึกษาและศรัทธาต่อองค์พญานาคทำให้ทราบว่าจำนวนเศียรของพญานาคนั้นขึ้นอยู่กับบารมีของแต่ละองค์ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตระกูลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ซึ่งมีฐานะที่แตกต่างกัน แต่ก็สามารถที่จะมีจำนวนเศียรเพิ่มขึ้นได้ ถ้าหากท่านนั้นสามารถบำเพ็ญบุญบารมีเพื่อให้ถึงที่สุด นี่แหละครับคือสิ่งที่จะทำให้พญานาคมีอิทธิฤทธิ์และก็มาปกปักรักษาเราได้ ส่วนความเชื่อเรื่องพญานาคนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะไปบอกใครให้มาเชื่อตามที่เราเชื่อได้ ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ เป็นสิ่งที่รับรู้ได้เฉพาะตน เพราะฉะนั้นเปิดใจเถอะนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหมายเลข ยี่สิบสอง นะครับ
และต่อเนื่องกันที่หมายเลข ยี่สิบสี่ เชิญค่ะ
ซึ่งหมายเลข ยี่สิบสี่ ก็จะทำการเลือกคำถามนะครับ จากลูกบอลเช่นเคยว่าจะได้หมายเลขอะไรครับ เดี๋ยวพี่เมย์จะอ่านให้
ค่ะ
<laughs>
ยี่สิบสี่ ค่ะ
พี่เมย์ยืนยิ้มอย่างเดียวเลย
ยี่สิบสี่ จับได้บอลหมายเลข ยี่สิบสี่
อ๋อ
คำถามคือ การลอยกระทงในคืนวันออกพรรษา ส่งผลต่อการเกิดบั้งไฟพญานาคหรือไม่ เพราะเหตุใด การลอยกระทงในคืนวันออกพรรษา ส่งผลต่อการเกิดบั้งไฟพญานาคหรือไม่ เพราะเหตุใด เชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ที่ได้มาที่นี่มีความสุขมากๆครับ แล้วก็มีผลยังไงนะครับ การลอยกระทงเนี่ยสื่อให้เห็นถึงว่าเรามาทำบุญ เรามาทำสิ่งที่ดี เรามาทำสิ่งที่มีความสุข เรามากันด้วยกับครอบครัว อยากให้คนที่อำเภอโพนพิสารที่นี่นะครับ อยากให้รู้ว่าพญานาคเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความดี ทุกคนล้วนศรัทธาและมีความเชื่อต่อองค์พญานาค และความเลื่อมใส อยากให้ทุกคนรู้ว่า หมีภูครับที่ศรัทธาต่อองค์พญานาค อย่างมากที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่คือคำตอบของหมายเลข ยี่สิบสี่ ค่ะ
ต่อไปครับเรียนเชิญหมายเลข ยี่สิบห้า ครับ ซึ่งจะทำการจับคำถามจากลูกบอลทึบแสงเช่นกันนะครับ ซึ่งหมายเลข ยี่สิบห้า นะครับ จะได้คำถามหมายเลข สิบแปด ครับ คำถามของหมายเลข ยี่สิบห้า นะครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับนักวิชาการต่างๆ ที่พยายามโจมตีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาค อีกครั้งนะครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับนักวิชาการต่างๆ ที่พยายามโจมตีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาค หมายเลข ยี่สิบห้า ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
โลกของเรานะครับมีคนกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน ในประเทศไทยของเรามีคน เจ็ดสิบ ล้านคน เราไม่สามารถให้ใครมาเชื่อและศรัทธาตามที่เราต้องการได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นตรงนี้ก็คือหัวใจของคนที่ศรัทธาครับ ไม่ว่านักวิชาการจะออกมาโต้แย้งหรืออะไร แต่สิ่งที่อยู่ที่หัวใจนี่เลยครับ คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าพญานาคมีอยู่จริง และในฐานะนะครับที่ผมเป็นลูกหลานชาวหนองคาย ผมก็รู้สึกเชื่อสุดหัวใจครับ ว่าพญานาคมีอยู่จริง และท้ายที่สุดครับ พวกเรามารวมกันอยู่ที่นี่ เพราะความเชื่อและความศรัทธา เหมือนกับคำกล่าวหนึ่งครับ ที่บอกเอาไว้ว่า ตราบใดที่กาลเวลายังนับตามเข็มของนาฬิกา ความเชื่อความศรัทธาต่อพญานาคจะไม่มีวันหายไป ขอบคุณครับ
นี่คือคำตอบของหมายเลข ยี่สิบห้า นะครับ ท่านต่อไปครับ เรียนเชิญหมายเลข ยี่สิบหก ครับ ซึ่งเช่นกันจะต้องเลือกนะครับ ลูกบอลคำถามจากภาชนะทึบแสงนะครับ แล้วมาลุ้นกันว่าหมายเลข ยี่สิบหก นั้นนะครับ จะได้คำถามหมายเลขอะไร สำหรับคำถามนะครับ หมายเลข ยี่สิบหก ได้คำถามข้อที่ สิบหก ครับ
คำถามคือ หากอนาคตไม่มีบั้งไฟพญานาค คุณคิดว่าจะส่งผลอย่างไร หรือไม่กับอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย พร้อมแสดงเหตุผล อีกครั้งนะคะ หากอนาคตไม่มีบั้งไฟพญานาค คุณคิดว่าจะส่งผลอย่างไรหรือไม่กับอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย พร้อมแสดงเหตุผล ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับผมหากอนาคตไม่มีบั้งไฟพญานาคนะครับไม่ส่งผลแน่นอนครับเพราะว่าปัจจุบันนี้พ่อแม่พี่น้องอำเภอโพนพิสัยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าบั้งไฟพญานาคนั้นมีอยู่จริงครับเหมือนที่ผมมาในวันนี้ครับผมมีความเชื่อและความเลื่อมใสต่อองค์พญานาคและบั้งไฟพญานาคก็ยังเกิดขึ้นทุกๆปีทุกๆ ครั้งที่ผมมาครับผมเพราะว่าทุกความเชื่อนั้นนะครับมันได้ฝังลงไปในรากลึกของจิตวิญญาณนั่นเองครับและหนึ่ง ปาฏิหาริย์ล้านความเชื่อ ผมมาที่นี่เพราะผมมีความเชื่อครับผมขอบคุณครับ
นี่คือคำตอบของหมายเลข ยี่สิบหก นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ ท่านต่อไปครับ เรียนเชิญหมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะครับ น้องๆตั้งสติดีๆนะครับ ใครที่ยังไม่ตอบส่วนใครตอบแล้วก็โล่งยืนยิ้มหล่อๆได้เลยครับ <laughs> เห็นทุกคนเกรงมากบนเวทีน้องเมย์
ใช่แล้วค่ะ ได้คำถามหมายเลข สิบเก้า ค่ะ
สิบเก้า นะครับ การประกวดธิดาเทพีหรือเทพบุตร บั้งไฟพญานาคโลก แตกต่างจากการประกวดเวทีอื่นอย่างไร และอะไรที่ทำให้คุณอยากมาประกวดในครั้งนี้ อีกครั้งนะครับ การประกวดธิดาเทพีเทพบุตร บั้งไฟพญานาคโลก แตกต่างจากการประกวดเวทีอื่นอย่างไร และอะไรที่ทำให้คุณอยากมาประกวดในครั้งนี้ หมายเลข ยี่สิบเจ็ด ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
สำหรับผมนะครับผมคิดว่าแตกต่างจากเวทีอื่นนะครับ แตกต่างตรงนี้คือแตกต่างที่ความเชื่อและความศรัทธาครับทุกคนที่อยู่บนเวทีนี้ครับที่มาในยืนจุดๆบนเวทีนี้ทั้งสามสิบคนเขามีความเชื่อและความศรัทธาครับเขาถึงได้มายืนอยู่จุดๆนี้ และผมนะครับที่อยากมาในยืนจุดเวทีสูงสุดของเวทีนี้นะครับเพราะว่าผมมีความเชื่อและความศรัทธาต่อองค์พญานาคครับ และผมอยากมาเห็นบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคาย เพื่อ เห็นถึงความบารมี ถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พญานาคครับ และสิ่งสุดท้ายนี้ครับผมเชื่อนะครับว่ามีสุภาษิตหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า น้ำเสียเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ต้นไม้เนี่ยหยุดการเจริญเติบโตได้ผมเชื่อครับว่า ไม่มีอะไรครับที่จะหยุดกั้นความเชื่อและความศรัทธาของพี่น้องชาวหนองคายได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่คือคำตอบของหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ไปกันต่อท่านต่อไปครับ เรียนเชิญหมายเลข ยี่สิบเก้า ครับ ซึ่งหมายเลข ยี่สิบเก้า นะครับ เชิญที่ไมโครโฟนเลยครับ ได้คำถามข้อที่ สิบ ครับ สำหรับคำถามของหมายเลข ยี่สิบเก้า ฟังดีๆนะครับ หากอนาคตพิสูจน์ได้ว่าพญานาคไม่มีอยู่จริง จะส่งผลต่อความเลื่อมใสศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพญานาคหรือไม่ เพราะเหตุใด อีกครั้งนะครับ หากอนาคตพิสูจน์ได้ว่าพญานาคไม่มีอยู่จริง จะส่งผลต่อความเลื่อมใสศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพญานาคหรือไม่ เพราะเหตุใด หมายเลข ยี่สิบเก้า ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับผมมองว่าเรื่องนี้นะครับ ไม่มีผลแน่นอนครับเพราะว่าเราเองทุกคนมีความศรัทธาต่อพญานาคมากเคยมีคนกล่าวว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์และคนอีกกลุ่มหนึ่งสร้าง บอกว่ามนุษย์สร้างพระเจ้าพญานาคเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันครับการที่เรามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเรามีความเชื่อมีความเลื่อมใสในพญานาคราชนะครับและอยู่คู่กับวัฒนธรรมและพุทธศาสนาของเรามาอย่างช้านานนะครับทำให้เรามีอาชีพทำให้เรามีการประกวดครั้งนี้ทำให้เรามีการท่องเที่ยวขับเคลื่อนเศรษฐกิจและดำเนินชีวิตต่อไปได้และผมเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเชื่อความเลื่อมใส และจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการเผยแพร่วัฒนธรรมต่อไป ให้อยู่คู่กับเราสืบต่อไปชั่วไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่คือคำตอบของหมายเลข ยี่สิบเก้า ค่ะ
และท่านต่อไปครับเรียนเชิญหมายเลขสามสิบนะครับ สามารถที่จะมูได้ยกมือก่อนได้
เรียกขวัญกำลังใจ
ได้ หมายเลขสามสิบได้คำถามข้อที่ยี่สิบเก้านะครับซึ่งคำถามของหมายเลขสามสิบนะครับ ฟังดีๆนะครับสองรอบครับ ข้อหา ที่ว่าบั้งไฟพญานาคเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อหลอกลวง หวังผลประโยชน์เชิงธุรกิจ คุณคิดว่าเป็นความจริงหรือไม่เพราะเหตุใด อีกครั้งนะครับ ข้อกล่าวหาที่ว่าบั้งไฟพญานาคเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อหลอกลวงหวังผลประโยชน์เชิงธุรกิจ คุณคิดว่าเป็นความจริงหรือไม่เพราะเหตุใดหมายเลขสามสิบครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับ ในสังคมไทยมีหลายรูปแบบนะครับ มีหลายผู้คนที่จะคิดโจมตีเอ่อ เอ่อองค์พระองค์พญานาคและผมคิดว่าในการที่เขาได้ใส่สีใส่ในความไม่ดีให้กับองค์พ่อพญานาคเขาจะได้รับผลกรรมของเขาไปครับและผมเชื่อว่านะครับในสิ่งที่ผมเชื่อมันจะนำสู่เพื่อปาฏิหาริย์ที่ผมจะตามมาครับและในฐานะที่ผมเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ผมขอสืบทอดสืบสานประเพณีบุญวัดบุญบั้งไฟพญานาคโลกกราบไหว้องค์หลวงพ่อเสียงคู่บ้าน เพื่อพัฒนาและ ทำนุบำรุงสังคมให้ดีขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ
นี่คือคำตอบของหมายเลข สามสิบ ค่ะ หมายเลข สามสิบสอง เชิญค่ะ
เรียนเชิญครับเช่นกันหมายเลขสามสิบสองจับหมายเลขนะครับคำถามจากลูกบอลทึบแสงนะครับหนึ่งลูกจะมีตัวเลขอยู่ตรงนั้นคุณเมย์
ใช่แล้วค่ะ